ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ชัยชนะ สำหรับการปฏิรูปเมืองเล็กออตโตแมนนั้น นับว่าสำเร็จไปในก้าวแรกแล้ว หลังจากที่เผ่าทั้งสี่ร่วมเป็นพันธมิตรกัน ตอนนี้ก็มีอีกหลายกลุ่มขนาดกลางที่ได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนเผ่าแล้วเผ่าอีก เมืองเล็กออตโตแมนในเวลานี้จึงมีหุ้นส่วนภายนอกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย โดยที่เผ่าคนแคระในเวลานี้ลดลงมาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฉู่เทียนเองก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าเขาก็ยังคงควบคุมทุกอย่างของเมืองเล็กแห่งนี้อยู่เช่นเดิม ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น หอการค้าปาฏิหาริย์ก็ได้สร้างโรงแรม สร้างโรงหนังในเมืองเล็กแห่งนี้ พร้อมกับภัตตาคาร ซึ่งได้เปิดทำการในเมืองเล็กแห่งนี้เป็นที่แรกในป่าแห่งความวุ่นวาย ทำให้เมืองเล็กแห่งนี้กลายเป็นเมืองแบบใหม่ ดูมีชีวิตชีวา ความเป็นอยู่ของทุกคนก็ดีขึ้น มีความมั่งคั่งมากกว่าเดิม ด้วยการพัฒนาไม่หยุดหย่อน เมืองเล็กแห่งนี้ก็โตวันโตคืนด้วยความรวดเร็ว ทำให้สถานที่แห่งนี้ นับว่าเป็นเมืองสวรรค์ชายขอบของดินแดนแห่งนี้เลยก็ว่าได้ และกลายเป็นกลุ่มอิทธิพลที่ใหญ่โตของชายแดนป่าแห่งความวุ่นวายไปเลย แต่ถึงกระนั้น ชูเทียนก็เริ่มเตรียมการป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะเมืองเล็กแห่งนี้ยิ่งมีความเจริญมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ไปดึงดูดเหล่าตัวตนที่ยิ่งใหญ่มาสนใจด้วยเท่านั้น มันก็เพียงแค่รอคอยเวลาเท่านั้นเอง หอการค้าปาฏิหาริย์จะเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากเท่าไหร่กันนะ ในชายขอบป่าแห่งนี้นั้น เหล่าตัวตนอันยิ่งใหญ่คงจะยังพอปล่อยไปได้ แต่หากว่าเกิดการต่อสู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ บางทีอาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆทรุดลงก็เป็นได้ เบื้องหลังของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น เป็นอาณาจักรหนานเซี่ยที่คอยสนับสนุนอยู่ แต่ทว่าอาณาจักรหนานเซี่ยนั้นเป็นเพียงแค่อาณาจักรขนาดเล็ก นอกจากนี้ก็อยู่ห่างไกลเป็นอย่างมากด้วย ดังนั้นแล้วพวกเขาจำเป็นต้องหาผู้สนับสนุนอื่น หากว่าต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่ของดินแดนแห่งนี้แล้วแล้วก็ แน่นอนว่าด้วยการเติบโตที่เร็วเกินไป จำเป็นต้องพัฒนาความแข็งแกร่งไปด้วย ทำให้การก่อตั้งพันธมิตรให้มากที่สุดนั้น นับว่าเป็นเรื่องหนึ่งในการปกป้องตนเองเลยทีเดียว ชูเทียน ชูเทียน ในเวลานั้น ชูเทียนก็ได้ยินเสียงเมืองหญิงตะโกนเรียกตัวเองออกมาอย่างตื่นเต้น เขาแทบจะไม่ต้องหันไปเลยด้วยซ้ำ นางก็พุ่งเข้ามาราวกับพายุยังห้องของเขา พร้อมกับตะโกนออกมาเสียงดัง นี่ มีข่าวดีหลายอย่างเลยแหละ ใบหน้าของชูเทียนก็จ้องไปยังนางด้วยความประหลาดใจ มีเรื่องใหญ่อะไรงั้นหรือ อืม เผ่าคนแคระได้บอกว่า เคยพบเห็นแร่น้ำมันคริสตัลหลายสิบปีมาแล้วในป่าแห่งนี้ น่าจะอยู่ห่างออกไปราวๆสี่ร้อยลี้จากที่แห่งนี้น่ะ พี่หนานกงและคนแคระกลุ่มหนึ่งได้ออกไปสำรวจแล้ว เจ้าจะไปดูไหม ใบหน้าของฉูเทียนจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะด้วยท่าทางของเมืองหญิงๆแล้วนั่นจะต้องเป็นแร่คริสตัลอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ทว่าการที่ค้นพบน้ำมันคริสตัลเช่นนี้คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะเป็นน้ำมันดิบสีเงินซึ่งแตกต่างจากน้ำมันดิบสีขาวที่เมืองเทียนหนานเป็นอย่างมากสำหรับน้ำมันคริสตัลนั้นจะมีระดับพลังงานโดยแยกออกเป็นสีต่างๆระดับต้นจะเป็นน้ำมันดิบสีขาวระดับกลางจะเป็นน้ำมันดิบสีเงินและระดับสูงจะเป็นน้ำมันดิบสีทอง กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือเผ่าคนแคระที่พบมากว่าสิบปีแล้วคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะเป็นน้ำมันคริสตัลสีเงินนับว่ามีมูลค่าที่สูงอย่างไม่ธรรมดาเลย ความหนาแน่นของพลังงานของน้ำมันดิบสีเงินนั้นมีมากกว่าน้ำมันดิบสีขาวถึงยี่สิบเท่าเลยทีเดียว โดยน้ำมันดิบสีเงินนั้นหากว่านำมาทำแบตเตอรี่แล้วแล้วก็จะสามารถใช้ได้กับวงเวทอักขระในระดับสามเลยซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาสามารถที่จะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ในระดับสูงขึ้นมาได้และที่สำคัญคลังเก็บสินค้าต่างมิติของพวกเขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วย และหากว่าใช้ในการผลิตอาวุธพลังเวทก็จะทำให้มันมีพลังที่ร้ายกาจยิ่งกว่าน้ำมันผลึกสีขาวอย่างไม่ต้องสงสัย อืมเยี่ยมมากเยี่ยมมากๆเลยชูเทียนก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ข้าจะไปดูสถานที่และสำรวจให้แน่ใจข้าต้องไปดูว่ามันมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่กัน น้ำมันคริสตัลสีเงินนั้นสำหรับหอการค้าปาฏิหาริย์แล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากแต่ทว่าเมื่อรู้แหล่งของมันแล้วเขาจะทำเป็นกระตุกกระตากทำให้คนอื่นเห็นว่ามันสำคัญมากขนาดนั้นไม่ได้ชูเทียนจะต้องเตรียมการอย่างรอบคอบ โดยสภาพแวดล้อมของป่าแห่งความวุ่นวายนั้นจะเอาไปเปรียบเทียบกับอาณาจักรหนานเซี่ยไม่ได้เลย สถานที่แห่งนี้แม้ว่าทุกๆที่จะมีทรัพยากรอยู่เป็นจำนวนมากแต่หากว่าต้องการที่จะพัฒนานั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกโดยภายในป่าแห่งความวุ่นวายนั้นมันมีความละเอียดอ่อนมากๆการที่จะเคลื่อนไหวนำสิ่งของบางอย่างออกไปจำนวนมากนั้นอาจจะมีผลกระทบอย่างคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ลำพังน้ำมันคริสตัลเหลวนั้นก็เป็นวัตถุดิบที่อันตรายเป็นอย่างมากแล้วหากว่ามีใครจ้องจะทำลายแล้วก็จะทำให้มันเสียหายไปทั้งหมดเลย อ้อชูเทียนพี่หนานกงน่ะเป็นคนนำคนออกไปสำรวจด้วยตนเองเลยนะเจ้าต้องขอบคุณนางด้วย เมื่อหญิงหญิงที่ได้โอกาสก็กล่าวออกมาอีกว่า ข้าเพิ่งบอกกับท่านพี่ทางเครื่องสื่อสารไปแล้วพวกเราเองก็ได้ทำการส่งวัตถุดิบผ่านคลังสินค้าต่างมิติถึงสองแห่งไปยังรัฐใต้โดยเฉพาะหลายวันมานี้มีสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ในระดับสองที่ได้มากกว่าสี่ร้อยต้นโดยเป็นยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับต่ำมากกว่าสามร้อยต้นยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับกลางหกสิบต้นยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับสูงยี่สิบต้น ยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับดีห้าต้นและยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับยอดเยี่ยมอีกห้าต้นยาทิพย์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับอาณาจักรหนานเซี่ยนั้นนับว่าเป็นสินค้าที่ล้ำค่าอย่างมาก ในขณะที่ป่าแห่งความวุ่นวายนั้นมีสมุนไพรมากมาย โดยยาในระดับหลิงเหยานั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน แทบจะกระจายอยู่ทุกทั่วสารทิศ แม้แต่ยาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆบริเวณถ้ำของสัตว์อสูรนั้น ที่มันได้เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องปกติ ตราบเท่าที่กล้าเสี่ยงบ้าง ก็สามารถเก็บมันมาได้ โดยยาทิพย์สำหรับอาณาจักรหนานเซี่ย หรืออาณาจักรมนุษย์อื่นๆนั้น นับว่าเป็นสินค้าที่มีราคาสูงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในบางเมืองก็เป็นสินค้าที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียว ที่สำคัญ หอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ ราคาที่รับซื้อนั้นมีค่าไม่ถึงหนึ่งในสิบที่นำไปขายด้านนอกเลย หอการค้าปาฏิหาริย์ที่ทำธุรกิจในป่าแห่งความวุ่นวาย แทบจะไม่ต้องเอ่ยเลยว่า สินค้าทั่วไปแบบดั้งเดิมนั้น มีการเพิ่มต้นทุนในการขนส่งเป็นค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันแตกต่างจากการจำหน่ายอยู่หอการค้าปาฏิหาริย์ข้างนอกอย่างลิบลับ ภูมิประเทศของป่าแห่งความวุ่นวายนั้น นับว่ามีอันตรายต่อการขนส่งเป็นอย่างมาก ถึงกับบอกได้เลยว่าในทุกหนแห่งนั้นมีสัตว์อสูรที่ดุร้ายอยู่ทุกที่ พร้อมจะคุกคามสินค้าของหอการค้าต่างๆได้ตลอดเวลา ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์ได้เปรียบนั้น เป็นเพราะว่ามีคลังสินค้าต่างมิติในมือนั่นเอง ทำให้หอการค้าอื่นๆ ไม่สามารถที่จะนำมาเทียบได้เลย การที่วัตถุดิบต่างๆมากมายของป่าแห่งความวุ่นวาย ถูกส่งผ่านไปยังคลังสินค้าต่างมิติ และไปยังอาณาจักรหนานเซี่ยนั้น เมื่อนำไปแปรรูปสำเร็จแล้ว ก็จะนำมาขายยังป่าแห่งความวุ่นวายต่อ ซึ่งมีราคาที่มากกว่าเดิมหลายเท่า แน่นอนว่าผลกำไรจากการจัดซื้อวัตถุดิบในราคาที่ถูก ก่อนนำออกมาขายเมื่อแปรรูปสินค้าเสร็จแล้ว นับว่าทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์ได้กำไรมากกว่าสี่เท่า ซึ่งหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ ได้ผลประโยชน์มากมายนับไม่ถ้วน จนยากที่จะคำนวณได้เลยทีเดียว ในเวลาเดียวกันนั้น ฉูเทียนก็กล่าวต่อเมิ่งหญิงหญิงว่า เจ้าได้รับซื้อยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับสูง และยาศักดิ์สิทธิ์ในระดับดีด้วยใช่หรือไม่ หญิงหญิงจึงทำการตรวจสอบรายการดังกล่าว อืม พวกเรารับซื้อได้จากที่นี่ละ ฉูเทียนจึงกวาดตามองไปยังรายการวัตถุดิบต่างๆ วัตถุดิบเหล่านี้นับว่าเป็นยาสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ในระดับสูง และระดับดีเยี่ยม แน่นอนว่าเป็นจำพวกเพิ่มพลังฝึกตนซะส่วนใหญ่ ส่วนใช้แก้พิษ รักษา และเพิ่มอายุขัยนั้นมีจำนวนที่น้อยมาก ซึ่งกล่าวได้ว่าสมุนไพรดังกล่าวนี้ หากนำมาปรุงใหม่แล้วก็จะช่วยเพิ่มพลังฝึกตนได้โดยง่าย สำหรับสมุนไพรในระดับศักดิ์สิทธิ์นั้น นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างมาก หากว่าสามารถปรุงยาออกมาอย่างเหมาะสมได้แล้วแล้วก็ สามารถทำให้คนคนเดียวก้าวไปถึงระดับปลุกดวงจิตขั้นที่เก้าขั้นปลายได้เลย หรือแม้แต่อาจจะทะลวงคอขวด ข้ามไปยังระดับเขตแดนผู้แท้อย่างราบรื่นอีกด้วย ซึ่งทรัพยากรตอนนี้เองก็นับว่ามั่งคั่งพอแล้ว ในอาณาจักรหนานเซียนั้น เพียงแค่ระดับปลุกดวงจิตก็นับว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทำให้ฉูเทียนไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับคนอื่น ส่วนเมืองเล็กในเวลานี้ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ งั้นเจ้าแจ้งไปยังคลังสินค้าฝั่งนั้นนะ ยาสมุนไพรเหล่านั้นให้เก็บเอาไว้ก่อน ข้าจะนำมาปรุงยาด้วยตนเอง แน่นอนว่าเทคโนโลยีการปรุงยาของฉูเทียนนั้นย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าคนอื่นอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อหญิงหญิงจึงจ้องมองตาโตและรีบสอบถามออกไป เออ ทั้งหมดเลยหรือ ฉูเทียนก็พยักหน้าให้ด้วยความพึงพอใจ พร้อมกับกล่าวออกมาว่า ทำไม มีอะไร ทำหน้าไร้สาระหน้า พวกเราสร้างหอการค้านี้เอาไว้ทำไมกัน ไม่ใช่เพื่อรวบรวมทรัพยากรในการฝึกฝนหรอกหรอ ข้าต้องการปรุงยาให้กับทุกคน พวกเราจะเพิ่มพลังกันแล้ว นอกจากนี้เจ้าบอกท่านหญิงด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มมั่นคงแล้ว ให้นางจัดการงานทุกอย่างที่อาณาจักรหนานเซีย แล้วเดินทางมาช่วยพวกเราที่นี่ หลายวันมานี้ไม่มีนางอยู่เคียงข้าง ข้ารู้สึกปวดเมื่อยจริงๆ ร่างกายของข้าเริ่มไม่สบายแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าท่านหญิงทำอะไรอยู่ ไม่ได้เจอนางหนึ่งวัน เหมือนนานหนึ่งปีเลยทีเดียว เฮ้ นั่นปากเหรอนะที่พูดออกมาเนี่ยฮะ เมื่อหญิงหญิงถึงกับมองค้อนฉูเทียน แล้วก็เดินจากไปทันที แต่ถึงกระนั้น นางที่ไม่เห็นพี่สาวของนางมาหลายวันแล้ว ก็รู้สึกคิดถึงอยู่ไม่น้อย แม้ว่าจะสามารถใช้ศิลาซ่อนเงา และเครื่องมือสื่อสารพูดคุยกันได้ก็ตาม แต่ก็อยู่ห่างกันหลายหมื่นลี้ ซึ่งไม่เหมือนกับพูดคุยกันอยู่ใกล้ๆเลย อืม ป่าแห่งความวุ่นวายเริ่มมั่นคงแล้วงั้นหรอ เมื่อพี่สาวของนางจัดแจงงานเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็น่าจะสามารถเดินทางมาพบกับทุกคนได้ ผ่านมา สองถึงสาม วัน ในตอนนั้น ฉูเทียนก็พูดกับเมิ่งหญิงหญิงว่า เอาล่ะ วันนี้พวกเราไปสำรวจเมืองเล็กกันดีกว่า ฉูเทียนยื่นมือออกไปกุมมือของเมิ่งหญิงหญิงเอาไว้ ใบหน้าเล็กๆของนางก็เริ่มแดงเล็กน้อย แต่ทว่ากลับไม่ต่อต้านใดๆ ทั้งสองได้เดินเที่ยวเล่นสำรวจร้านค้าต่างๆในเมืองเล็ก เมืองเล็กในเวลานี้ดูคึกคักพัฒนาขึ้นมากว่าเมื่อก่อนอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ขนาดใหญ่ด้านบนสุดนั้น สถานที่แห่งนี้มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งในเวลานี้ได้กลายเป็นตลาดแลกเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดแล้ว โดยมีกองกำลังป้องกันเมืองลาดตระเวนอย่างแข็งขัน มีทั้งเหล่านักรบคนเถื่อน ซีเหรินโม่ ออก และเผ่าหมีที่ถูกจัดคละเคล้ากัน พร้อมกับเหล่าหัวหน้าทีมในการลาดตระเวนด้วย ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าสร้างปัญหาภายในเมืองเล็กออตแมนแห่งนี้เป็นแน่ ในสถานการณ์รอบๆนั้นก็มีกอบบินหลายตัวที่กำลังต่อรองราคากับแผงลอยของเผ่ากระต่ายซึ่งหวังว่าจะได้ส่วนลดราคายาทิพย์ของเผ่ากระต่ายให้มีราคาต่ำที่สุดส่วนอีกแผงลอยที่มีโนมสองตนก็ขายอุปกรณ์ที่แปลกประหลาดให้กับกอบบิน อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเผ่าหนูที่นำแร่หายากออกมาเร่ขายเพื่อค้นหาคนที่ต้องการจะซื้อ หลากหลายภาษาหลากหลายเผ่าต่างก็ส่งเสียงดังอื้ออึงไปทั่วเมืองแห่งนี้เลยทีเดียวพวกเขาส่วนมากนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดที่หลบๆซ่อนๆอาศัยอยู่ในป่าแห่งความวุ่นวายแห่งนี้ซึ่งในตอนนี้นั้นพวกเขาได้มาอยู่ในเมืองเล็กออตเตอร์แมนแล้วทำให้พวกเขาในเวลานี้มีความกล้าที่จะทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมา ในเวลาเดียวกันก็มีซีเหรินโม่เด็กตนหนึ่งนำตะกร้าขนาดใหญ่เดินผ่านพวกเขามา แม้ว่าซีเหรินโม่ตนนี้จะยังเด็กอยู่แต่ทว่าก็มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าฉูเทียนและเมิ่งหญิงหญิงเป็นอย่างมากแขนของมันมีขนาดเท่ากับต้นขาของฉูเทียนเลยทีเดียวโดยในตะกร้าของซีเหรินโม่นั้นมีวัตถุดิบพิเศษผลไม้บางอย่างและมีแก่นอสูรบางอย่างด้วยโดยมันได้กล่าวออกมาเป็นภาษามนุษย์ที่มันรู้เพียงผิวเผินว่า สินค้าพิเศษ ซื้อซื้อซื้อ เมิ่งหญิงหญิงก็หยิบศิลาก่อเกิดในระดับต่ำวางไปบนฝ่ามือขนาดใหญ่ของซีเหรินโม่ก่อนที่จะเลือกสิ่งของในตะกร้าออกมา ซีเหรินโม่เด็กก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากแสดงท่าทางขอบคุณอย่างสุดซึ้งก่อนที่มันจะเดินทางไปยังภัตตาคารปาฏิหาริย์พร้อมกับซื้ออาหารกระป๋องมากมายกลับไป ซีเหรินโม่นั้นไม่สามารถต้านทานรสชาติที่ยอดเยี่ยมของอาหารกระป๋องได้อย่างแน่นอน ซึ่งหอการค้าได้เปิดบริการโรงเตี๊ยมในเมืองเล็กแห่งนี้ขึ้น อย่างไรก็ตามโรงเตี๊ยมแห่งนี้แตกต่างจากเขตชุมชนทั่วไป เพราะเมืองเล็กออตโตแมนแห่งนี้นั้นมีโรงแรมอีกต่างหากแม้ว่าจะมีอสูรวิญญาณออกและเผ่าคนแคระที่ให้ความสนใจมากแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่สามารถทำเงินได้ทุกวันโรงเตี๊ยมที่เปิดขึ้นในที่แห่งนี้นั้นจึงเป็นเพียงแค่สถานที่ที่เตรียมไว้สำหรับคนจรต่างเผ่าที่เดินทางมาในตลาดแห่งนี้ต่างหาก ในป่าแห่งนี้เทคโนโลยีในการหมักสุรานั้นต่ำเป็นอย่างมากรสชาติของอาหารก็ย่ำแย่ส่วนสุราของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นหมักด้วยวงเวทอักขระพร้อมกับสมุนไพรที่ให้กลิ่นหอมและอาหารของหอการค้าปาฏิหาริย์เองก็ทำจากกระทะพลังเวทดังนั้นแล้วภายในโรงแรมในเขตชุมชนนั้นจึงเป็นที่ต้องการอย่างมากตลอดจนทั้งสุราและอาหารกระป๋องก็นับว่าเป็นสินค้าที่ยอดนิยมเลย หลังจากที่เผ่าคนแคระได้ลิ้มลองรสชาติสุราของหอการค้าปาฏิหาริย์ถึงกับยอมจ่ายซื้อสุราดังกล่าวเป็นจำนวนถึงห้าร้อยบาเรลเลยทีเดียว รวมทั้งอาหารของหอการค้าปาฏิหาริย์เมื่อพวกเขาได้ชิมแล้วถึงกับต้องร้องอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจถึงขนาดสั่งซื้ออาหารกระป๋องหลายแสนกระป๋องด้วย พร้อมกันนั้น หอการค้าปาฏิหาริย์ยังได้เปิดร้านยา และร้านยันเวทขึ้นที่เมืองเล็กแห่งนี้อีกด้วย แม้ว่าจะเป็นการขายในราคาสินค้าปลีก แต่ก็ได้รับผลกำไรเป็นอย่างมาก เพราะความจริงแล้วนั้น หลากหลายเผ่าต่างก็สั่งสินค้าดังกล่าวในปริมาณที่มากๆ ซึ่งไม่ต้องเอ่ยเลยว่าความต้องการของพวกเขานั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน แต่ถึงกระนั้น หอการค้าปาฏิหาริย์ก็ราวกับว่ามีเวทมนต์สามารถส่งสินค้าให้กับพวกเขาได้ในเวลาอันรวดเร็ว และยังมีประสิทธิภาพสูงอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างราวกับว่าได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว แต่ทว่าเมืองเล็กแห่งนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตถึงขนาดสามารถเก็บสิ่งของดังกล่าวได้มากมายขนาดนั้นเลย พวกเขาถึงกับคอยสังเกตมาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่เคยเห็นคาราวานสินค้าของหอการค้าปาฏิหาริย์เลยสักวัน นั่นจึงทำให้พวกเขารู้สึกราวกับว่าหอการค้าปาฏิหาริย์ได้ซ่อนความลับที่น่าเกรงขามเอาไว้ ทำให้เหล่าเผ่าพื้นเมืองรู้สึกหวั่นเกรงอยู่ไม่น้อย ส่วนฉูเทียนที่เห็นเมืองเล็กแห่งนี้พัฒนาขึ้นไปดังที่เขาคาดหวัง ก็ทำให้ภายในจิตใจของเขามีความสุขอยู่ไม่น้อย อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันนั้น ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว เฟิงไฉเตี๋ยเร่งรีบมาแจ้งข่าวฉูเทียน ด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนก ที่ด้านนอกนั้นปรากฏกองกำลังเอลฟ์มากมายปรากฏตัวขึ้นมานะสิ ฉูเทียนถึงกับชำเลืองมองออกไป เอเอลฟ์งั้นเหรอ เอลฟ์มาจากไหนกัน เฟิงไฉเตี๋ยได้กล่าวออกมาราวกับน้ำลายติดคอ ข้าก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะสิ แต่ทว่าข้าได้ยินพวกเขาพูดกัน เป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังหาองค์หญิงอยู่ บางทีเออ